บทที่หกสิบแปดเพลิงแค้นแรงริษยา เล่งโชอู้ครุ่นคิดในใจ ฟังจากน้ำเสียงนาง แสดงว่าเป็นการลงมือของนางจริงๆไม่เช่นนั้นนางรับรองไม่ประวันลนลานป่านนี้ นี่เฉกเช่นกับเด็กทารกผู้หนึ่ง ทำความผิดต้องคอยระวังว่าถูกพบเห็น แต่ไม่มีผู้ใดพบเห็นหลังจากผ่านระยะเวลาหนึ่ง ค่อยคลายใจลง แต่แล้วมีคนรื้อฟื้นถึงอย่างกระทันหัน อดแตกตื่นลนลานไม่ได้ นี่เป็นปฏิกิริยาตามสัญชาตญาณ ไม่ว่าเป็นคนหนักแน่นเยือกเย็นปานใด รู้จักกบเกลื่อนเพียงไหนล้วนไม่อาจรอดพ้นได้ เล่งโชอู้กล่าวเสียงทุ้มหนัก นางหากไม่บอกข้าพเจ้าไหนเลยทราบได้ ราชินีเขียวเงียบงันชั่วขณะจึงกล่าว นางยังบอกว่าอะไร นางบอกอีกเรื่องหนึ่ง ครั้งกระโน้นท่านร่วมมือกับโกเอี้ยงชัง เพื่อช่วงชิงตำแหน่งราชันขาวและราชินีเขียว ปรักปำทำร้ายตัวเสือเหียพวกท่าน เหลวไหล นางไหนเลยทราบเรื่องเมื่อครั้งกระโน้นได้ เล่งโฉอู้กล่าวว่า อาจบางทีเรื่องเหล่านี้เป็นฮูหยินบอกต่อนาง ท่านไม่ใช่บอกว่านางได้รับความไว้วางใจจากเล่าฮูหยินหรอกหรือ เป็นไปไม่ได้เรื่องนี้ หยุดเล็กน้อยจึงกล่าว เล่งโฉอู้เรื่องเหล่านี้เป็นท่านปั้นขึ้นเองกระมัง เล่งโฉอู้กล่าวเสียงเย็นชา ราชินีเขียว ข้าพเจ้าหาใช่คนปั้นเรื่องไม่ ราชินีเขียวกล่าวว่าอย่างนั้นท่าน นางคล้ายนึกได้อันใดกล่าวว่า เล่งเฉียวอู้เรื่องเหล่านี้เป็นบิดาท่านบอกต่อท่านกระมัง เล่งเฉียวอู้กล่าวว่า บิดาข้าพเจ้าหรือ ท่านรู้จักบิดาข้าพเจ้าหรือ บิดาท่านคือเล่งหัวชังใช่หรือไม่ เล่งเฉียวอู้กล่าวว่าเล่งหัวชังเป็นใครหรือราชินีเขียวงงงันวูบจึงกล่าว มันไม่ใช่บิดาท่านหรือ เล่งเฉียวอู้กล่าวว่าท่านจะได้เข้าใจผิดไป ราชินีเขียวกล่าวว่าอย่างนั้นบิดาท่านเป็นใครหรือ เล่งเฉียวอู้กล่าวเสียงทุ้มหนัก ข้าพเจ้ามาที่นี้ ไม่ได้มาให้ท่านสอบสวนชาติกำเนิด ท่านจะได้หันเหหัวเรื่องไป ท่านมิอาจไม่บอกต่อเราว่าบิดาท่านเป็นใครไม่เช่นนั้น เล่งเฉียวอู้กล่าวว่า ท่านใหญ่ต้องการทราบชาติกำเนิดข้าพเจ้าหรือ เนื่องเพราะเราไม่ไว้วางใจท่าน เล่งเฉียวอู้กล่าวว่า ข้าพเจ้าไม่ต้องการให้ท่านเชื่อถือ ขณะเดียวกัน ข้าพเจ้าก็ไม่เชื่อถือท่าน แต่ตอนนี้พวกเราไม่ได้ถกถึงปัญหาการเชื่อถือหากแต่ถกถึงปัญหาการร่วมมือกันหยุดเล็กน้อยจึงกล่าวสืบต่อ ตอนนี้ท่านต้องการร่วมมือกับข้าพเจ้า ไม่เช่นนั้นท่านไม่สามารถจัดการกับพรรคไร้วิญญาณ เนื่องเพราะศัตรูของพรรคไร้วิญญาณ ไม่ใช่บูลิมทั้งแผ่นดิน หากแต่เป็นท่าน ปาดกระบี่มุทิตาหากทราบว่า ท่านลอบสังหารบุตรชายทั้งสองของมัน ราชินีเขียวกล่าวเสียงเย็นชา มันไม่มีวันทราบ เนื่องเพราะท่านจะไม่บอกออกไป เล่งเฉียวอู้กล่าวว่า หมายความว่าท่านตระเตรียมฆ่าข้าพเจ้าหรือ เราความจริงไม่คิดฆ่าท่าน แต่ท่านทราบเรื่องมากเกินไป โอ้นับว่าน่าเสียดายจริงๆ เล่งเฉียวอู้ยิ้มพลางกล่าวว่า ข้าพเจ้าก็เสียดายแทนท่าน ราชินีเขียวคิดไม่ถึงเล่งเฉียวอู้ยังยิ้มออก ดังนั้นแค่นเสียงอย่างเย็นชากล่าวว่า เราหากฆ่าท่าน มีแต่ประโยชน์ต่อเรา มีอันใดน่าเสียดาย ตอนนี้ราชันขาวสูญเสียสติสัมปชัญญะ อาศัยท่านกับขุมกำลังของวังเทพธิดา ไม่ใช่คู่มือของพรรคไร้วิญญาณ หากแม้นข้าพเจ้าช่วยเหลือท่าน ราชินีเขียวกล่าวว่า ท่านยินยอมช่วยเหลือเราจัดการกับพรรคไร้วิญญาณหรือ ไม่ผิด ราชินีเขียวเงียบงันชั่วขณะจึงกล่าว เราไม่เชื่อท่าน เพราะเหตุใดหรือ ราชินีเขียวกล่าวว่า เนื่องเพราะท่านคลับคล้ายเล่งโหชังเกินไป เราระแวงสงสัยว่าท่านเป็นบุตรของมัน เล่งเฉียวอู้ถามว่า เล่งโหชังเป็นใครหรือ มันเป็นตัวสื่อเหียของเรา อืม เมื่อไม่นานมานี้ มีสตรีนางหนึ่งกล่าวเช่นนี้ ราชินีเขียวฉุกใจคิดถามว่าเป็นผู้ใดหรือ เป็นมารดาของสูเง็กเกียก ราชินีเขียวใจหายว่าถามพรุ่งว่า มารดาของสูเง็กเกียกนางเป็นใครหรือ เล่งเฉียวอู้กล่าวว่านางเรียกว่าเฮียเล้งฟังว่าเป็นซือเจ๊ของท่านใช่หรือไม่ ราชินีเขียวไม่ยอมตอบคำกล่าวว่า ท่านพบผ่านนางในที่ใดหรือ ที่ริมแม่น้ำนอกวังเทพธิดา นางทราบได้อย่างไรว่าสูเง็กเกียกเป็นธิดาของนางนี่เป็นไปไม่ได้เล่งเฉียวอู้แค่นหัวร่อกล่าวว่าเรื่องเป็นไปไม่ได้ในโลกมีมากมายยิ่งเจเช่นกับเป็นไปไม่ได้ที่ท่านประทุษร้ายต่อตัวเสือเฮียท่านสุดท้ายท่านยังคงกระทำ ราชินีเขียวกล่าวว่าท่าน ท่านยังทราบเรื่องอันใดหรือ เล่งเฉียวอู้แงหน้าหัวรอกกล่าวว่า เล้าสิมอุ้งข้าพเจ้าทราบเรื่องมากมายยิ่งมากกว่าที่ท่านคาดคิดไว้อีกเล่งเฉียวอู้กล่าวต่อพวกเราไม่ต้องวกวนอ้อมค้อมต่อไป อีกประการ ข้าพเจ้าก็ไม่จัดเจนในการเล่นละครบอกต่อท่านตามความสัตย์ข้าพเจ้า เป็นบุตรของเล่งโหชัง ราชินีเขียวส่งเสียงดังอ้อกล่าวว่าท่านเป็นบุตรเล่งโหจริงๆหรือ เรื่องนี้ความจริงไม่เป็นความลับคราก่อนราชันขาวทราบเรื่องแล้วเพียงแต่มันไม่มีโอกาสบอกต่อท่าน เล่งเฉียวอู้ท่านรุดมาครั้งนี้พอได้รับคำสั่งตัวซือเฮียมาลังควานร้างแค้นเราหรือ เล่งเฉียวอู้กล่าวว่า ไม่ใช่ครั้งกระโน้นบิดาข้าพเจ้าไม่ทราบว่าท่านแพร่พิษต่อท่านผู้เฒ่าภายหลังท่านผู้เฒ่าอาศัยพลังการฝึกปรือรีดเร้นพิษไม่ได้รับอันตรายใด มันเคยกล่าวขวัญถึงเราต่อท่านหรือไม่ เล่งเฉียวอู้กล่าวว่าท่านผู้เฒ่าน้อยครั้งจะกล่าวถึงความหลังแต่ข้าพเจ้าทราบครั้งกระโน้น ท่านผู้เฒ่ารักเอ็นดูท่านใช่หรือไม่ มิผิดมันชมชอบเราที่สุด ซุ้มเสียงนางเปี่ยมความรู้สึกแสดงความคิดของนางหวนลำลึกถึงเมื่อยี่สิบกว่าปีก่อน เล่งเฉียวอู้กล่าวว่า ท่านเมื่อทราบความนี้ ภายหลังไฉนประทุษร้ายต่อมัน ราชินีเขียวร่ำร้องว่าเนื่องเพราะเราแค้นมัน เราชมชอบมันตั้งแต่เล็ก แต่มันยึดถือเราเป็นเช่นเด็กทารกมิหนำซ้ำแสดงความสนิทสนมกับเฮียบุญต่อหน้าเรา เราทนทานไม่ได้ เล่งเฉียวอู่ไม่อาจเห็นสีหน้านางแต่ฟังจากน้ำเสียงนางแสดงว่าอารมณ์นางพลุ่งพล่านยิ่งยามนี้ตนเพิ่งทราบว่า ครั้งกระโน้น ราชินีเขียวกระทำเรื่องราวเหล่านั้นเพราะสาเหตุใด เล่งเฉาอู้สันนิษฐานว่าราชินีเขียวกระทำเรื่องที่น่าแตกตื่นเหล่านั้น เพราะต้องการช่วงชิงตำแหน่งราชันราชินี คิดไม่ถึงสาเหตุที่บันดาลให้ราชินีเขียว กระทำการเหล่านั้นเพราะสืบเนื่องจากรักที่เห็นแก่ตัวและเพลิงริษยาอาฆาตตอนนั้นราชินีเขียวอายุยังน้อย ขณะที่เล่งโหชังถูกกำหนดเป็นราชันขาวรุ่นต่อไป นางเพิ่งมีอายุเพียงสิบห้าปี จารุณีน้อยอายุสิบห้าปีเป็นวัยแรกรักนางหากหลงรักคนผู้หนึ่งเพียงข้างเดียว มักประสบความผิดหวัง แต่ราชินีเขียวหลังจากพลาดรัก กลับกระตุ้นนางบังเกิดความคิดช่วงชิงเล่งโหชังเป็นเหตุให้เกิดโศกนาฏกรรมซ้ำซ้อนเล่งโหจังเข้าใจความรู้สึกของราชินีเขียวตอนนั้นแต่คิดไม่ถึงราชินีเขียวอายุยังน้อยกลับก่อกวนผู้คนในวังราชันราชินีจนปั่นป่วนวุ่นวาย เล่งเฉียวครุ่นคิดขึ้น ไม่ว่านางมีความคิดอ่านรอบคอบรัดกุมปานใด ฝีมือโหดเหี้ยมอำมหิตเพียงไหน คำนวณจากอายุของนางตอนนั้นหากไม่มีผู้ช่วยรับรองไม่สามารถกระทำการน่าแตกตื่นเช่นนั้น ดังนั้นกล่าวเสียงทุ้มหนักดังนั้นท่านเริ่มตอบโต้ต่อบิดาข้าพเจ้าและประทุษร้ายมารดาข้าพเจ้าหรือ ราชินีเขียวคล้ายถูกคำพูดเล่งเฉาอู้ กระชากจากภวังค์เคลิบเคลิ้มกล่าวว่าเรื่องนี้เป็นผู้ใดบอกต่อท่านเป็นการคาดคิดสันนิษฐานราชินีเขียวแค่นหัวเราะกล่าวว่า ท่านรู้จักสันนิษฐานยิ่งกลับคล้ายเห็นเหตุการณ์กับตาไม่ผิด บิดาข้าพเจ้าเคยชมเชยว่าข้าพเจ้าชาญฉลาดหลักแหลม หากท่านเป็นคนฉลาดสมควรรู้จักหลบเลี่ยงอันตรายไฉนกลับมายังที่นี้มิหนำซ้ำ เล่งเฉาอู้เปล่งเสียงหัวเราะกล่าวว่าท่านเห็นว่าข้าพเจ้าไม่บังควรบอกข้อเท็จจริงต่อท่านหรือ มิผิดหากท่านเป็นคนชาญฉลาดจะไม่กระทำเช่นนั้นเล่งเฉาอู้กล่าวว่าข้าพเจ้าความจริงคิดคล้อยตามท่าน แต่เจตนาการมาของข้าพเจ้าเพราะต้องการพิสูจน์ยืนยันปัญหาต่างๆจากท่าน หากวกวนอ้อมค้อมไปจะมีความหมายใดราชินีเขียวแค่นเสียงอย่างเย็นชากล่าวว่าเล่งเฉาอู้เราความจริงไม่คิดฆ่าท่านแต่ตอนนี้ได้แต่ลงมือด้วยอำมหิตเล่งเฉาอู้กล่าวว่า ข้าพเจ้ารุดมาครั้งนี้ ก็ไม่คิดมีชีวิตรอดกลับไปอีกเนื่องเพราะข้าพเจ้าไม่ต้องการอยู่อย่างงมงายแม้ตายก็ขอเป็นปีศาจเข้าใจ ราชินีเขียวกล่าวว่า ตอนนี้ท่านเข้าใจแล้วกระมัง คาดว่าสมควรตายโดยปราศจากตัดพ้อตำหนิ เล่งเฉาอู่ร้องสอดขึ้นไม่ ข้าพเจ้ายังมีเรื่องมากหลายไม่เข้าใจ ราชินีเขียวกล่าวว่าเล่งเฉาอู่ ท่านทราบเรื่องมากพอแล้วเล่งเฉาอู่กล่าวว่าแต่ตอนนี้ข้าพเจ้ายังไม่ทราบว่ามารดาข้าพเจ้าเป็นใคร ราชินีเขียวหาทราบไหมว่าคำพูดของเล่งเฉาอู่นี้ คิดหลอกถามข้อเท็จจริงเพิ่มเติมจากนาง ดังนั้นส่งเสียงดังอ้อกล่าวว่าตัวซือเฮียไม่ได้บอกต่อท่านหรือข้าพเจ้าบอกแล้วว่าบิดาข้าพเจ้าไม่ได้บอกเรื่องราวเมื่อครั้งกระโน้นให้ทราบ จนบัดนี้ข้าพเจ้ายังไม่ทราบว่ามารดาข้าพเจ้าเป็นใคร ราชินีเขียวกล่าวว่า ท่านไม่ทราบก็แล้วกันไป ยังคงเป็นปีศาจงมงายเถอะ เล่งเฉาอู่พลันหัวร่อดังกังวานกล่าวว่า เล้าสิมอุ้งข้าพเจ้าละอายแทนท่านนักราชินีเขียวพอกล่าวจบความจริงคิดปิดฝาเหล็กลง พอฟังจึงหยุดยั้งความเคลื่อนไหวกล่าวว่า เล่งเฉาอู่คำพูดนี้หมายความอะไร เล่งเฉาอู่กล่าวว่าครั้งกระโน้นท่านก่อกวนวังเทพธิดาแทบล่มสลาย สร้างความปั่นป่วนแก่ราชันราชินีเขียวรุ่นก่อน ตลอดจนซือเฮียเจ้ทั้งหลาย ตอนนี้ชราแล้ว กลับขวัญอ่อนลงมากนักราชินีเขียวกล่าวว่าเหลวไหลผู้ใดว่าเราชราแล้ว ผู้ใดว่าเราขวัญอ่อนเล่งเฉาอู่กระตุ้นว่า ท่านหากไม่ขวัญอ่อนไฉนยังกลัวข้าพเจ้า ราชินีเขียวกล่าวว่าเรากลัวท่านหรือความตายกลายถึงศีรษะท่านท่านยังปากแข็งอีกหรือเล่งเฉาอู่กล่าวว่าปากท่านแม้กล่าวเช่นนี้ แท้ที่จริงไม่มีความมั่นใจว่าสามารถปลิดชีวิตข้าพเจ้า ท่านทราบหรือไม่ว่า เราจะจัดการท่านอย่างไรเล่งเฉาอู่กล่าวว่า ข้าพเจ้ากลับต้องการฟังดูว่าท่านคิดใช้วิธีใดเราจะปล่อยน้ำเข้าห้อง จากนั้นจุดไฟเผาเบื้องนอกไม่ว่าท่านมีฝีมือสูงเยี่ยมปานใดภายในสามชั่วยามต้องตายแน่นอน เล่งเฉาอู่หัวร่อดังกังวานกล่าวว่า เล้าสิมอุ้งท่านไม่เสียทีที่มีจิตใจโหดเหี้ยมอำมหิตแต่ข้าพเจ้ายังด่าท่านเป็นคนขวัญอ่อนหาความกล้าไม่ได้เฮ้อ ท่านกระตุ้นเราอย่างไรก็ไม่มีประโยชน์ เราไม่โง่งมจนปลดปล่อยท่านออกมา ท่านย่อมไม่กระทำเช่นนั้นท่านกระทั่งตอบคำถามของข้าพเจ้ายังไม่กล้าไหนเลยกล้าปลดปล่อยข้าพเจ้าราชินีเขียวคล้ายบังเกิดโทสะกล่าวว่า ตกลงท่านต้องการทราบอันใด เราจะบอกต่อท่าน จะอย่างไรท่านต้องตายแน่แล้ว เล่งเฉออู้จึงถามว่า บุตรของปาดกระบี่มุทิตาทั้งสองถูกท่านฆ่าทิ้งกระมัง ไม่ผิดบอกไปพวกมันนับเป็นน้องชายของท่าน ท่านฟังแล้วคงไม่สบายใจกระมัง นางกล่าวไม่ผิดเพี้ยน เฮียบุญหลังจากถูกอัปไปฮีออกจากวังราชันราชินีก็แต่งงานใหม่กับปาดกระบี่มุทิตา กำเนิดบุตรชายให้กับมันสองคน บุตรของปาดกระบี่มุทิตานับเป็นน้องชายต่างบิดาของเล่งเฉยอู้ เล่งเฉยอู้กล่าวว่า ท่านจะไหนฆ่าพวกมันพวกมันความจริงไม่มีความแค้นกับท่านใช่หรือไม่ ราชินีเขียวกล่าวว่า ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเฮียบุญล้วนเป็นศัตรูของเราท่านเป็นบุตรเฮียบุญเราก็ต้องฆ่าท่าน เล่งเฉยอู้กล่าวว่าเนื่องเพราะเฮียบุญได้รับความรักจากบิดาข้าพเจ้า ดังนั้นท่านจึงแค้นนางชั่วชีวิตราชินีเขียวกล่าวว่า ไม่ผิดเฮียเล้งคิดช่วงชิงตัวซื้อเฮียกับเรา เราก็ทำให้นางกลับกลายเป็นคุ้มคลั่งฟั่นเฟือน เอ่ยถึงตอนนี้คล้ายนึกได้อันใดกล่าวว่า เมื่อครู่ท่านบอกว่า สูงเกียกสอบพบมารดาของนางนี่คงไม่ใช่ความจริงกระมังเล่งเฉออู้กล่าวว่าเป็นความจริง สูงเกียกเสียชีวิตในอ้อมอกมารดานางเอง เหลวไหลนางทราบได้อย่างไรว่ามารดานางเป็นใคร เล่งเฉออู้แค่นเสียงอย่างเย็นชากล่าวว่าท่านยังจำเหตุการณ์ที่ครั้งกระโน้น เฮียเล้งคิดฆ่าข้าพเจ้าได้หรือไม่ ย่อมจำได้ตอนนั้นท่านชะตากล้าแข็ง ถูกคนสับเปลี่ยนตัว ไม่เช่นนั้นท่านเสียชีวิตแต่แรกแล้ว เป็นท่านสับเปลี่ยนตัวข้าพเจ้ากับสูเง็กเกียกใช่หรือไม่ ราชินีเขียวเงียบงันชั่วขณะจึงกล่าวไม่ผิดท่านใหญ่ต้องทำเช่นนั้น ราชินีเขียวไม่ตอบคำชั่วครู่จึงกล่าว ท่านพบผ่านเฮียเล้งจริงๆหรือ ย่อมเป็นความจริง ไม่เช่นนั้นข้าพเจ้าจะทราบเรื่องเหล่านี้ได้อย่างไร ราชินีเขียวถามอีกว่าตอนนี้นางอยู่ที่ใด ข้าพเจ้าไม่ทราบ ราชินีเขียวกล่าวเสียงเคลี้ยวกล่าว นางร่วมทางกับท่านใช่หรือไม่ เล่งเฉออู้ยิ้มพลางกล่าวว่า นางกลับกลายเป็นคลุ้มคลั่งฟั่นเฟือน ท่านยังกลัวนางหรือฮะ นางที่คลุ้มคลั่งฟั่นเฟือนเพราะเกิดจากการแสหาเอง เล่งเฉออู้แค่นหัวรอกล่าวว่า นางหากไม่ถูกบุรุษข่มขืนย่ำยี จะคลอดบุตรได้เองหรือ นี่ต้องโทษว่าตำหนินางเอง เล่งเฉอู้ร้องดังๆว่า เหลาสิมอุ้ง ท่านสมคบคิดกับโกเอี้ยงจังผู้เป็นยี่สือเฮีย ปลอมเป็นบิดาข้าพเจ้าไปข่มขืนเฮียเล้งใช่หรือไม่ ท่านกล่าวเหลวไหล เล่งเฉอู้กล่าวเสียงทุ้มหนัก ท่านล่วงรู้จุดอ่อนของเฮียเล้ง ดังนั้นผสมตัวยาในอาหาร ทำลายสติสัมปชัญญะนางเลื่อเลือน จากนั้น โกเอี้ยงชังสอดแทรกเข้าไป ตุ้มเสียงเล่งโชยอู้ยิ่งมายิ่งเย็นจะเยียบคล้ายเกาทันเย็นเฉียบดอกหนึ่ง ยิงใส่ขั้วหัวใจราชินีเขียว ความหลังครั้งนี้เป็นเรื่องที่นางตั้งใจลืมเลือน เล่งเฉาอู้พอฟื้นถึง จึงเป็นผลสะท้อนต่อจิตใจนางอย่างรุนแรง ราชินีเขียวพลันร้องดังๆว่า หยุดปากห้ามไม่ให้ท่านกล่าวสืบต่อเล่งเฉาอู้แค่นหัวร่อกล่าวว่า ท่านรู้สึกเสียใจหรือ อย่างนั้นครั้งกระโน้นท่านไฉนราชินีเขียวกล่าวว่า เล่งโชยอู้ เราต้องสับท่านเป็นร้อยท่อน จึงระบายความแค้นในอกได้ เล่งโชยอู้กล่าวว่า ท่านแค้นข้าพเจ้าหรือแค้นบิดาข้าพเจ้าหรือ เราแค้นท่าน และแค้นบิดาท่าน หากไม่ใช่มันเราไฉน เอ่ยถึงตอนนี้พลันกล้ำกลืนคำพูดไว้ไม่ได้กล่าวต่อ แสดงแน่ชัดในความหลังครั้งนี้ นางก็มีความคับแค้นจำเป็นมากหลาย ไม่อาจบอกต่อผู้คน เล่งเฉียวอู้ขบคิดอย่างว่องไว หรือนางก็ตกเป็นเครื่องมือของผู้อื่น นี่นับว่าเป็นไปได้อย่างยิ่ง ตอนนั้นราชินีเขียวอายุเพียงสิบห้าปี รับรองไม่สามารถวางแผนรอบคอบรัดกุมปานนั้น ขบคิดถึงตอนนี้พลันบังเกิดปฏิภาณวูบขึ้นหรือทั้งหมดนี้เป็นแผนการของราชันขาว มันเกาะกุมจุดอ่อนของราชินีเขียว กระพือให้นางกระทำเรื่องเหล่านี้ ได้ยินราชินีเขียวเค้นเสียงว่า เราสมควรฆ่าท่านแต่แรกจึงถูกต้อง เล่งเฉียวอู้กล่าวว่าครั้งกระโน้นท่านไม่ได้ทำเช่นนั้น คงสำนึกเสียใจกระมัง ราชินีเขียวส่งเสียงโห่ร่ออย่างคลุ้มคลั่งกล่าวว่า เราไม่สำนึกเสียใจ ครั้งกระโน้นเราไม่ได้ฆ่าท่าน ตอนนี้ยังมีโอกาส เล่งเฉียวอู้กลิ่งเกรงนางปิดฝาครอบลง ดังนั้นร้องดังๆว่า เล่าสิมอุ้งท่านยังไม่ได้ตอบคำถามข้าพเจ้า ราชินีเขียวกล่าวว่า เราไม่มีความจำเป็นต้องตอบคำถามท่านอีก เล่งเฉียวอู้กล่าวเสียงทุ้มหนัก เล้าสิมอุ้ง ข้าพเจ้าเชื่อว่าครั้งกระโน้น ท่านกระทำเรื่องเช่นนั้น เพราะถูกผู้อื่นกระพือยุยง ท่านหากกลับใจได้สำนึก ข้าพเจ้าจะไม่ลงโทษว่าตำหนิท่าน เพียงคิดทวงถามบัญชีกับตัวการร้าย เฮ้อ ความตายกลายถึงศีรษะ ท่านยังอวดโออันใด เล่งเฉอู้ไม่ล้มเลิกความตั้งใจกล่าวว่า นอกจากข้าพเจ้าการกระทำของท่านเมื่อครั้งกระโน้น เป็นยี่สือเฮียท่านวางแผนอยู่หลังฉากกระมัง ราชินีเขียวกล่าวว่า ใช่แล้วจะเป็นไร ตอนนี้มันกลับกลายเป็นคนปัญญาอ่อน ท่านยากรอดพ้นจากชะตากรรม เล่งเฉอู้ตวาดว่า เล้าสิมอุ้งท่านคิดฆ่าข้าพเจ้าจริงๆหรือ ท่านไม่คำนึงถึงความสัมพันธ์เก่าก่อนแม้แต่น้อยหรือ ราชินีเขียวกล่าวว่า หากเราไม่คำนึงถึงไมตรีเก่าก่อน ครั้งกระโน้นคงฆ่าท่านแล้ว ครั้งกระโน้นท่านจะในสับเปลี่ยนตัวข้าพเจ้ากับสูงเงี้ยเกียกหรือ ราชินีเขียวกล่าวว่า เนื่องเพราะตอนนั้น เรายังมุ่งหวังว่าตัวสือเฮียจะหวนกลับมา แต่ตอนนี้ นางหัวเราะอย่างคลุ้มคลั่งกล่าวว่า ตอนนี้มันตายแล้ว ท่านก็ต้องถูกทำลาย ยิ่งเจ้าอูกล่าวว่า ข้าพเจ้าไม่เข้าใจคำพูดของท่าน ไม่ทันกล่าวจบฝาครอบนั้นเลื่อนปิดเข้าหากัน การสนทนายุติลง จบบทที่หกสิบแปด